สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระบุรี กำลังเดินทางไปที่โรงเรียนวัดป่าคา ซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนบ้านป่าคา หมู่ 8 ตำบลห้วยบง ภารกิจของพวกเราคือการเข้ามาปรับปรุงสนามเด็กเล่นของโรงเรียน ที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมอย่างมาก งั้นเดี๋ยวเราตามพี่ต๋ำเข้าไปกันเลยนะครับ
ถึงโรงเรียนวัดป่าคาแล้วนะครับ อันนี้คือสภาพของโรงเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับผอ.ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของสนามเด็กเล่นที่เราจะเข้ามาทำการปรับปรุงกัน
ชื่อลินลพัฒน์ พัฒเมธากูลค่ะ หรือผอ.หนิงค่ะ มาบรรจุที่โรงเรียนวัดป่าคาที่นี่เมื่อ1 ปีที่แล้วค่ะ พอดีบรรจุแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการครั้งแรกค่ะค่ะโรงเรียนวัดป่าคาของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 59 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คนค่ะ โรงเรียนของเราไม่มีนักการภารโรงค่ะ ส่วนมากคุณครูที่นี่ก็จะรับบทนักการภารโรงไปด้วย เป็นคุณครูไปด้วยค่ะ ส่วนใหญ่นักเรียนที่นี่ก็จะเป็น ชุมชนรักบ้านเกิดค่ะ เริ่มจากที่พ่อแม่นักเรียนก็จะเป็นคนในพื้นที่บ้านป่าคาทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม นักเรียนที่นี่ก็จะเป็นนักเรียนในหมู่บ้านทั้งหมดเลยค่ะ คือนักเรียนที่นี่ก็เป็นนักเรียนที่ คล้ายๆด้อยโอกาสทางการศึกษาก็คือไม่ได้ไปเรียนในชุมชนในเมือง เขาก็จะเรียนที่นี่ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก งบประมาณต่างๆ แล้วก็มีจำนวนจำกัดค่ะที่ได้รับสนับสนุนจากหน่วยงานผอ.เองนะคะ ก็พยายามหางบสนับสนุน ซึ่งตอนนี้ที่จำเป็นอย่างมากก็คือสนามเด็กเล่นค่ะ เพราะว่านักเรียนจะได้ใช้ออกกำลังกายใช้เล่นเพื่อผ่อนคลาย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือ ในช่วงจังหวะที่ผู้ปกครองตอนเย็นนะคะ ผู้ปกครองมารอรับนักเรียนกลับบ้าน นักเรียนก็จะได้อยู่ในพื้นที่ในสนามเด็กเล่นไม่ไปอยู่ที่อื่นค่ะ เนื่องจากสนามเด็กเล่นของเรานี้เครื่องเล่นนี้ก็ประมาณชุดหนึ่งเท่าที่ สอบถามมาก็จะมีอายุงานประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ ทางโรงเรียนก็พยายามที่จะหางบสนับสนุนดูแลค่ะ แต่ว่างบประมาณของโรงเรียนเราก็ยังไม่เพียงพอที่จะไปสู่สนามเด็กเล่น ส่วนมากก็จะเป็นงบในการบริหารจัดการในโรงเรียนค่ะ
ครับก็ สืบเนื่องจากก็คือที่ทางเราเนี่ยได้ไปเห็นโพสต์หนึ่งนะครับที่มารู้ทีหลังว่าเป็นของผอ.โพสต์ไว้ นะครับว่า มีโรงเรียนหนึ่งนะครับที่จังหวัดสระบุรีต้องการสนับสนุนในเรื่องของสนามเด็กเล่นนะครับที่ตอนนี้ทรุดโทรมนะครับทีนี้ แล้วผมก็แปลกใจนิดนึงนะคือเข้าไปดูอ่านในรายละเอียดเนี่ย ตัวโรงเรียนเนี่ยอยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งสระบุรีนี่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ นะครับแล้วก็อยู่ในอำเภอที่ไม่ได้ห่างจากอำเภอเมืองเท่าไหร่นะครับก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมถึงตัวโรงเรียนเนี่ยถึงได้ดูแบบเหมือนห่างไกลเนอะยังต้องมีการบูรณะปรับปรุงในอีกหลายๆส่วนนะครับแล้วส่วนก็คือโพสต์เนี่ยที่ได้เห็นเนี่ยก็คือทางผอ.แกโพสต์ไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็ตอนแรกก็คิดในใจว่าน่าจะได้รับ การดูแลในส่วนตรงนี้แล้วนะครับแต่ทีนี้พอลองโทรไปคุยเนี่ยก็ปรากฏว่าก็คือทางโรงเรียนเนี่ยก็ยังรอการสนับสนุนในตรงนี้อยู่นะครับแล้วพอไปสอบถามเนี่ยก็เลยได้ความว่าไอ้สนามเด็กเล่นเนี่ย สำหรับโรงเรียนแห่งนี้มันมีประโยชน์มากเพราะมันเป็นที่รวม ของชุมชนนะครับของเด็กๆในชุมชนเวลาเลิกเรียนแล้วเนี่ยแทนที่ เด็กๆเขาจะได้มีที่รอคุณพ่อคุณแม่มารับหรือได้ทำกิจกรรมเนอะบางทีคือถ้ามันไม่มีตรงนี้เนี่ยเด็กๆก็จะต้องออกไปเล่นกันเองซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ในอาณาเขตของโรงเรียนก็ยังมีครูเวรคอยดูแลอยู่แล้วก็เป็นที่ที่คุณพ่อคุณแม่เวลาไปทำงานเนี่ยแล้วกว่าจะมาอะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องมานั่งห่วง นะครับก็คือพอเราเห็นปุ๊บทางผอ.ส่งภาพมาให้ดูเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหภาพมันทรุดโทรมมากจริงๆนะก็คือจากที่คุยกันก็คือมันหลายๆส่วนเนี่ยมันใช้การไม่ได้แล้วแหละมันก็คือต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเราก็เลย ขอลองเข้ามาดูของจริงแล้วก็มาดูซิว่าเราจะสามารถทำอะไรตรงนี้ได้บ้าง ตอนนี้คือ เราเข้ามาอยู่ในพื้นที่สนามเด็กเล่นกันแล้วนะก็คือจากภาพที่โรงเรียนส่งให้ตอนแรกเนี่ยแล้วพอมาดูของจริงนะเราจะเห็นว่า มันทรุดโทรมมากนะเดี๋ยวเรามาดูเป็นรายอัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพิมลภูลมาค่ะ เป็นคุณครูโรงเรียนวัดป่าคาค่ะ สอนวิชา เอกจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าเนื่องจากคุณครูที่นี่ขาดแคลนก็จะสอนทุกรายวิชาค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนได้ครบค่ะ ก็ในการเรียนการสอนนะคะ จะเน้นนักเรียนให้เรียนแบบ active learning นะคะ ก็คือให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริงมากกว่าในการเรียนทฤษฎี ก็อาจจะเรียนควบคู่กัน แต่ว่าเราจะมีเรียนด้านปฏิบัติทำให้นักเรียนได้ ฝึกใช้ ในสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวันค่ะ เด็กๆที่นี่น่ารักค่ะ มีน้ำใจ เนื่องจากที่โรงเรียนจะไม่มีภารโรงนะคะ ในทุกเช้าเขาก็จะมาช่วยกัน ทำความสะอาดโรงเรียนของเราอะค่ะ ก็คือจะมีใบไม้ที่หล่นตามพื้นเขาก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ชอบ
หนูชอบเล่นสไลเดอร์ค่ะ
แบบนี้ชอบอันนี้เหรอ สไลเดอร์เหรอ
การเล่นเป็นกิจกรรมที่ผู้ใหญ่หลายคนอาจมองข้าม แต่จริงๆแล้วสำคัญมากต่อพัฒนาการของเด็กๆ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ และมันจะดีแค่ไหนถ้าเด็กๆได้เล่นอย่างเต็มที่บนพื้นที่ปลอดภัยที่มีเครื่องเล่นที่สมวัยไม่อันตราย และมีบุคคลที่ไว้ใจได้ช่วยดูแล
หนูเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนวัดป่าคาค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆที่มอบของเล่นให้กับพวกหนู และน้องๆ
รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่าของเล่นชิ้นเก่ามันทรุดโทรมหมดแล้ว และขอขอบคุณพี่ๆที่มอบของเล่นให้น้องๆโรงเรียนวัดปากคาขอขอบคุณค่ะ
น้าต๋อยขอขอบคุณผู้สนับสนุนเสื้อยืด Dragonball Z น้าต๋อยเซมเบ้ Limited Edition และผู้ร่วมสมทบทุนทุกท่าน รวมถึงทีมงานทุกคนที่ร่วมกันสร้างรอยยิ้ม และมอบความสุขให้กับเด็กๆ ที่สำคัญขอขอบคุณท่านผอ.และคุณครูทุกท่านของโรงเรียนวัดป่าคาที่ช่วยกันดูแล และมอบโอกาสในการศึกษาให้แก่เด็กๆด้อยโอกาสทุกคนในโรงเรียนนี้ด้วยนะครับ พอโรงเรียนเลิกภาพที่เห็นกลับกลายเป็นว่าเด็กๆขออยู่เล่นต่อยังไม่ยอมกลับบ้าน ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งดูลูกๆเล่นอย่างมีความสุขแทนครับ